มีฉลามที่เรืองแสงในความมืดได้ เช่น ฉลามหินอ่อน พวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่มืดมิด ลึกลงไปเกือบ 518 เมตรใต้ผิวน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมกันแน่ แต่พวกมันเปล่งแสงฟลูออเรสเซนต์ที่มีเพียงฉลามหินอ่อนตัวอื่นเท่านั้นที่มองเห็น นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบการเรืองแสงเพราะพวกเขาใช้ตัวกรองที่ปิดกั้นแสงสีเหลือง พวกเขาคิดว่านั่นอาจเป็นวิธีที่ปลาใหญ่เหล่านี้สื่อสารกับตัวอื่นๆ การเรืองแสงนี้ช่วยให้ฉลามต่อสู้กับการติดเชื้อในระดับจุลินทรีย์ได้ คาวเบิร์ดมีรหัสผ่านลับที่พวกมันใช้จดจำกันและกัน มันเป็นนกปรสิตชนิดหนึ่ง เนื่องจากนกตัวเมียไปวางไข่ที่รังนกชนิดอื่น ลูกนกคาวเบิร์ดมีกลไกภายในที่จำเสียงร้องของสายพันธุ์ของตัวเองได้ เหมือนกับรหัสผ่านลับที่มีแต่พวกมันเท่านั้นที่รู้ นั่นเป็นวิธีที่พวกมันใช้เพื่อค้นหาตัวอื่นที่เป็นสายพันธุ์เดียวกัน หมีกริซลี่มีแรงกัดที่แข็งแรงอย่างน่าเหลือเชื่อ มันอาจจะดูน่ารัก แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้เจ้าตัวใหญ่นี้ คุณควรจะอยู่ห่างจากกรงเล็บที่แหลมคมของมัน รวมถึงปากของมันด้วย แรงกัดของมันมากกว่า 8 ล้านปาสกาล ซึ่งหมายความว่ามันสามารถบดขยี้ลูกโบลิ่งได้ สัตว์บางชนิดมีลายที่ลึกถึงผิวหนัง และบางชนิดมีลายที่ขนเท่านั้น เสือจัดอยู่ในกลุ่มแรก ไม่เพียงแต่ขนของพวกมันจะมีลายเท่านั้น แต่ผิวหนังของพวกมันก็มีลายด้วย ซึ่งเป็นแบบเดียวกับแมวตัวใหญ่ขนยาวบางตัว เช่น เสือดาวหิมะ ยีราฟ และม้าลายอยู่ในกลุ่มที่ 2 เพราะพวกมันมีลายแค่บนขนเท่านั้น เมื่อพูดถึงม้าลาย คุณคิดว่าพวกมันมีขนสีดำแถบขาว หรือขนสีขาวแถบดำกันแน่ ในตอนแรกดูเหมือนว่าตัวเลือกที่ 2 นั้นถูกต้อง ที่ปลายของแถบสีดำส่วนใหญ่จะไปสิ้นสุดที่ด้านในของขาและท้องของพวกมัน ส่วนที่เหลือนั้นเป็นสีขาว แต่นั่นไม่เป็นความจริง น่าตกใจที่จริงๆแล้วพวกมันมีขนสีดำแถบขาวต่างหาก ขนของมันทั้งสีขาวและสีดำเติบโตจากรูขุมขนที่มีบางสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เมลาโนไซต์ สัตว์ทุกตัวมีเซลล์เหล่านี้ พวกมันผลิตเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิน ซึ่งทำให้ขนและผิวหนังของพวกมันมีสี เมื่อพูดถึงม้าลาย สารส่งสัญญาณเคมีจะบอกว่าเซลล์เมลาโนไซต์ใดส่งเม็ดสีไปยังส่วนใดของขน นั่นเป็นสาเหตุที่ม้าลายมีลวดลายขาวดำ แต่อันที่จริงสีขาวไม่ใช่สีจากเม็ดสีของมันเอง มันคือการขาดเมลานิน ดังนั้นสีดำจึงเป็นสีตั้งต้นของมัน โคอาลามีลายนิ้วมือที่ใกล้เคียงกับเรามาก จนทำให้พวกมันเป็นผู้ต้องสงสัยในจุดเกิดเหตุได้เลย ดูเหมือนพวกมันจะไม่มีอะไรเหมือนกันกับมนุษย์มากนัก แต่ลองดูมือของพวกมันให้ละเอียดยิ่งขึ้นสิ พวกมันเป็นวงและโค้งอย่างมีลักษณะเฉพาะ ดังนั้นหากมีโคอาลาตัวใดอยากทำเรื่องผิดกฎหมาย ก็ควรสวมถุงมือด้วยนะ ปูลมจะขู่คำรามเวลาอยู่รอบๆสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบ หรือรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม พวกมันทำแบบนั้นโดยใช้ฟันในท้องของตัวเอง อย่างแรก หากคุณพยายามทำอะไรสักอย่าง พวกมันจะทำให้คุณรู้ว่าพวกมันจะปกป้องตัวเองโดยการโชว์กล้ามให้ดู หากไม่ได้ผล พวกมันจะส่งเสียงขู่ที่น่ากลัวแบบสุนัข แต่จริงๆ แล้วเสียงนั้นมาจากการถูฟันที่แข็งและยาวเรียวทั้ง3ซี่ในท้องของพวกมัน ปูลมส่งเสียงแบบเดียวกันตอนบดอาหาร เมื่อพูดถึงฟัน คุณรู้ไหมว่าจริงๆ แล้วงานของนาวาฬคือฟันที่ยื่นมาจากด้านใน นาวาฬเป็นวาฬที่มีงาขนาดใหญ่ ต่างจากวาฬอื่นๆ ส่วนใหญ่ หรือเรียกได้ว่าเป็นฟันที่งอกออกมาจากด้านในของกรามของพวกมัน มันมีปลายประสาทมากถึง 10 ล้านปลายประสาท และไม่มีการป้องกันใดๆ นั่นหมายความว่างาของมันไวต่อการสัมผัสทุกประเภท มันเกือบจะเหมือนชิ้นส่วนหนังแล้ว เพราะจริงๆ แล้วงามักจะไม่มีปลายประสาทมากมาย มนุษย์มากถึง 95% ถนัดขวา เช่นเดียวกันกับโลมาปากขวด จำนวนพวกมันที่ถนัดขวานั้นมากกว่าในหมู่มนุษย์เสียอีก ในระหว่างการวิจัยหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์พบว่าโลมาปากขวดหันไปทางซ้ายมากกว่า 99% ของช่วงเวลาทั้งหมดที่มันหัน ซึ่งหมายความว่าพวกมันถนัดขวา พวกมันวางตาขวาและฝั่งขวาของร่างกายไว้ใกล้กับพื้นมหาสมุทรมากขึ้นขณะออกหาเหยื่อ เช่น หมึก กุ้ง หรือปลาตัวเล็ก ข้อเท็จจริงเจ๋งๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาสมุทร คุณรู้หรือเปล่าว่าวาฬหลังค่อมใช้ฟองอากาศเวลาที่พวกมันไล่ตามเหยื่อ คุณอาจจะคิดว่าพวกมันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีพิเศษใดๆ เมื่อพิจารณาจากขนาดที่ใหญ่โต แต่เมื่อพวกมันซุ่มดักจับเหยื่อในน่านน้ำเปิด วาฬเหล่านี้จะรวมตัวกันและใช้เทคนิคที่เรียกว่าตาข่ายฟองอากาศ ขณะว่ายน้ำแนวตั้งจนเป็นเกลียว พวกมันจะเป่าฟองอากาศใต้น้ำ ฟองอากาศเหล่านี้ทำให้ปลาหนีได้ยาก หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีเกี่ยวกับแมวบ้านนั้น ย้อนกลับไปถึงเมื่อ 12,000 ปีก่อน นักวิจัยค้นพบสิ่งนี้เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว ตอนที่พวกเขากำลังขุดผ่านหมู่บ้านโบราณในไซปรัส พวกเขาพบกระดูกแมวข้างๆมนุษย์ ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างกัน แม้ในขณะที่ชีวิตของพวกเขามาถึงวาระสุดท้าย มนุษย์เป็นนักล่า ดังนั้นพวกเขาจึงเลี้ยงสุนัขก่อนในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อ 29,000 ปีก่อน สุนัขช่วยพวกเขาจับสัตว์อื่น แต่พวกเขาไม่คิดว่าแมวมีความจำเป็น จนกระทั่งพวกเขาเริ่มตั้งรกราก และเก็บพืชผลที่มีมากเกิน หนูกลายเป็นแขกประจำในโรงเก็บธัญพืช ดังนั้นแมวจึงมีประโยชน์ในตอนนั้นแหละ นกพัฟฟินค่อนข้างสร้างสรรค์เวลาที่อยากเการ่างกาย พวกมันสามารถภาคภูมิใจในจะงอยปากอันน่าทึ่งของพวกมันได้อย่างเต็มที่ แต่เห็นได้ชัดว่าการเกาแค่นั้นมันไม่เพียงพอ นักวิจัยสังเกตเห็นว่าพวกมันมักจะเอาแท่งไม้เล็กๆตามธรรมชาติมาเกาตัวเอง มีมดชนิดพิเศษที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆของแมนฮัตตันเท่านั้น The Broadway Median ที่ถนน 63 และ 76 เป็นพื้นที่ที่สัตว์จิ๋วเหล่านี้ตัดสินใจว่า ฟันของกระรอกไม่เคยหยุดเติบโต แต่สัตว์เหล่านี้จะตะไบฟันด้วยการแทะถั่วและอาหารแข็งอื่นๆ ที่จริงแล้วฟันหน้าของมันเป็นสีส้ม เพราะเคลือบด้วยเคลือบฟันที่เหนียวเป็นพิเศษ คุณจะต้องดีใจแน่ๆที่ไม่ต้องไปยุ่งกับฟันพวกนั้น นกบางชนิดกินพริกได้ นั่นเป็นเพราะพวกมันรับรสเผ็ดร้อนไม่ได้ เรารู้สึกเผ็ดเมื่อกินพริก เพราะมันมีสารเคมีพิเศษที่ชื่อแคปไซซิน แต่นกไม่มีตุ่มรับรสที่จำเป็นในการรับรสนี้ นอแรดทำมาจากขน หรืออย่างน้อยก็จากโปรตีนชนิดเดียวกับที่ประกอบเป็นเส้นผมและเล็บของคุณ โปรตีนนี้เรียกว่าเคราติน นอแรดค่อนข้างพิเศษและแตกต่าง เพราะสัตว์อื่นๆที่มีเขานั้นเป็นโครงสร้างที่เกิดจากกระดูก นกหัวขวานเจาะไม้ได้ 20 ครั้งต่อวินาที ความเร็วระดับนี้เกือบจะเร็วเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะมองเห็นได้ นกหัวขวานจะเจาะไม้มากแค่ไหนกันนะ ในเมื่อมันเจาะได้เร็วขนาดนี้ จำนวนการเจาะมักจะสูงถึง 8,000 ถึง 12,000 ครั้งต่อวัน ปลาดาวมีตาอยู่ที่ปลายแขนแต่ละข้าง ดวงตาเหล่านี้คือกลุ่มเซลล์ที่ไวต่อแสง กบไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำ แต่พวกมันมีพื้นที่ที่เรียกว่าจุดดื่ม มันอยู่ที่หน้าท้องและต้นขา พวกมันใช้เพื่อดูดซับน้ำโดยตรงผ่านผิวหนัง ซึ่งอาจช่วยประหยัดเวลาได้บ้าง หนอนผีเสื้อส่วนใหญ่มีกล้ามเนื้อประมาณ 4,000 มัดในร่างกาย และเกือบ 250 มัดอยู่ในหัวเพียงจุดเดียว หนอนต้นคริสต์มาสสวยงามเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ แต่ถึงแม้ต้นสนนี้จะดูเจ๋ง แต่2 ใน 3 ของตัวหนอนนั้นซ่อนอยู่ในท่อแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วประเด็นคืออะไรล่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก งาที่มีเอกลักษณ์ของวาฬนาวาลจริงๆแล้วเป็นฟันของมันที่ออกมาอยู่ด้านนอก ยูนิคอร์นแห่งท้องทะเลเหล่านี้มีฟันเพียง2ซี่ และในตัวผู้ฟัน1ซี่จะโตทะลุริมฝีปากบน มันแตกต่างจากฟันของคุณ ฟันซี่นี้มีความแข็งภายใน แต่อ่อนไหวและนุ่มที่ภายนอก ตัวกินมดไม่มีฟัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีลิ้นยาวมาก ลิ้นนี้ช่วยให้มันตักปลวกและมดมากกว่า 35,000 ตัวเข้าปากได้ทุกวัน นั่นเป็นวิธีหนึ่งในการลดความหิวนะ หมัดกระโดดได้มากกว่า 200 เท่าของความยาวลำตัว หากมนุษย์มีความสามารถเช่นนี้ พวกเขาก็จะกระโดดได้สูงถึงตึก Empire State วู้ฮู้ ไข่ของกบต้นไม้ตาแดงฟักตัวได้ก่อนเวลา หากพวกมันรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย สัตว์ตัวเล็กๆที่มีการเผาผลาญเร็วจะเห็นภาพแบบ slow motion สิ่งนี้ช่วยให้พวกมันหลบหนีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้ ลายนิ้วมือของโคอาล่านั้นคล้ายกับของมนุษย์มาก บางครั้งลายนิ้วมือของสัตว์เหล่านี้อาจทำให้เกิดความสับสนในสถานที่เกิดเหตุได้ น่าจะในออสเตรเลียนะ เหงื่อของฮิปโปเป็นสีชมพู และที่จริงก็ไม่ใช่เหงื่อ มันเป็นน้ำมันสีแดง หน้าที่ของมันคือไม่ทำให้ร่างกายเย็นลง แต่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและปกป้องผิว ของเหลวนี้ยังทำหน้าที่เป็นยาปฏิชีวนะด้วย เพราะงั้นถ้าคุณถูกแดดเผาหรือถูกอะไรบาด ก็เอาฮิปโปทาให้ทั่วตัวล่ะ ผิวหนังของหมีขั้วโลกเป็นสีดำ และขนที่ปกคลุมตัวมันก็กลวงและเกือบจะมองทะลุได้ สัตว์เหล่านี้มีขนขึ้นแม้กระทั่งที่ฝ่าเท้า ซึ่งทำให้เกาะน้ำแข็งได้ดีขึ้นและป้องกันความหนาวเย็น ทารันทูล่าบางสายพันธุ์ซึ่งเป็นแมงมุมที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก สามารถอยู่ได้โดยปราศจากอาหารเป็นเวลานานกว่า 2 ปี ฉันก็ยังคิดว่าพวกมันน่าขนลุกอยู่ดีอะ ตุ่นปากเป็ดหลับตาขณะจูบ ฉันหมายถึงตอนว่ายน้ำน่ะ พวกมันมีผิวหนังพิเศษที่ปิดหูและตาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไป รูจมูกของสัตว์เหล่านี้ยังมีซีลกันน้ำด้วยนะ นกอีมูเดินถอยหลังไม่ได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าทำไม นกที่บินไม่ได้เหล่านี้เป็นนกเพียงชนิดเดียวที่มีกล้ามเนื้อน่อง นกอีมูวิ่งได้เร็วมาก พวกมันยังเดินทางระยะทางไกลได้ด้วย แต่เดินถอยหลังไม่ได้ จระเข้ขยับลิ้นไม่ได้ เพราะลิ้นติดกับเพดานปาก ช่วยให้คอปิดและป้องกันทางเดินหายใจของมัน งูน้ำ โลมา วาฬ แอลลิเกเตอร์ จระเข้ และเต่า จมน้ำได้ ซึ่งจะเกิดขึ้นหากพวกมันต้องอยู่ใต้น้ำนานเกินไป สัตว์เหล่านี้หายใจในน้ำไม่ได้ แต่พวกมันกลั้นหายใจได้นานมาก มีนกเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่บินถอยหลังได้ นั่นคือนกฮัมมิงเบิร์ด เฮ้ย ไปคุยกับนกอีมูสิ นกตัวเล็กเหล่านี้ยังกระพือปีกได้ถึง 80 ครั้งต่อวินาทีด้วย แม้ว่าหนูผีช้างจะหน้าตาเหมือนหนู แต่สัตว์ขนาดเล็กเหล่านี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับช้างมากกว่าหนู นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงมีจมูกที่มีลักษณะเหมือนงวง หนูผีช้างใช้มันกินแมลง ร้ายไม่เบาเลยนะ แมวและสัตว์ในวงเสือรวมถึงแมวอื่นๆ ลิ้มรสหวานไม่ได้ พวกมันไม่ได้มีตุ่มรับรสที่จำเป็นสำหรับการรับรสหวาน แย่จัง งั้นฉันกินแทนก็ได้นะ นกฟลามิงโกกินได้โดยคว่ำหัวเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่จะงอยปากล่างมีขนาดใหญ่ และจะงอยปากบนไม่ได้อยู่กับที่ ลักษณะของปากแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการกินอาหารแบบกลับหัว แต่มันตรงกันข้ามกับนกชนิดอื่นๆ การมีสีชมพูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสินะ ผิวหนังของเสือมีลายเหมือนขน ฉันจะบอกแค่นี้แหละ เมื่อนกทูแคนนอนหลับ พวกมันจะขดตัวเป็นลูกบอลที่แน่นมาก นกเหล่านี้จะหันหัวเพื่อให้หางคลุมหัว และจะงอยปากจะอยู่ด้านหลัง ใช่ เป็นลูกบอลกลมๆ นกกระจอกเทศมีดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสัตว์ มันมีขนาดใหญ่กว่าสมองของตัวมันเอง ตาแต่ละข้างเนี่ยใหญ่เท่าลูกบิลเลียด ปลาการ์ตูนทุกตัวเกิดเป็นตัวผู้ แต่ในบางสถานการณ์พวกมันก็เปลี่ยนเป็นตัวเมียได้ แต่จะเปลี่ยนกลับไม่ได้นะ ต่างกับปลาส่วนใหญ่เมื่อม้าน้ำผสมพันธุ์กัน พวกมันก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกเมื่อคู่ของพวกมันเคลื่อนไหว พวกมันก็จะอยู่ข้างๆกัน และมักจะจับหางของกันและกันไว้ ตัวผู้มักจะคอยถือกระเป๋าให้ด้วยนะ แหม ม้าน่ารักยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ แต่เดี๋ยวก่อน มันหลับอยู่หรอ ในความเป็นจริงม้าที่คุณเห็นนะแค่งีบหลับเท่านั้น มันยังคงต้องนอนราบ เพื่อให้มีการนอนหลับเรมส์ที่เหมาะสม ซึ่งหมายถึงช่วงการนอนหลับแบบลูกตากลอกอย่างรวดเร็ว คุณจะฝันในช่วงนี้ แขนและขาของคุณขยับไม่ได้ในช่วงเรมส์ หากขยับ คุณจะเริ่มขยับเหมือนอยู่ในความฝัน และอาจทำให้ตัวเองบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับไปที่ม้าตัวนั้น แม้มันจะเป็นเพียงการงีบขณะที่ยืนอยู่ แต่ก็ยังเป็นความสามารถที่น่าประทับใจอยู่ดี คุณทำแบบนั้นไม่ได้ ม้ามีระบบเอ็นกล้ามเนื้อและเอ็นยึดที่ช่วยให้ยืนตรงได้ง่ายๆ ข้อต่อสำคัญที่ขาถูกล็อกไว้ทำให้มันผ่อนคลายและก็งีบได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะล้มกระแทกพื้น โอ้ แล้วก็การนอนแบบเรมส์ที่ม้าต้องการนั้นน้อยจนน่าตกใจ โดยปกติจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ รวม 2 หรือ 3 ชั่วโมงต่อวัน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันไม่ต้องนอนราบบ่อยๆ แต่บางตัวทำก็แค่เพราะการนอนราบทำให้รู้สึกสบายกว่า ม้าจะงีบหลับขณะยืน เนื่องจากการนอนหลับเมื่อนอนราบนั้นไม่ค่อยปลอดภัย การที่ม้าจะลุกขึ้นยืนก็เป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยาก และเป็นการเสียเวลาอันมีค่า ในขณะที่ม้ากำลังดิ้นรนเพื่อที่จะลุกขึ้น สัตว์กินเนื้อบางตัวก็อาจเข้าจู่โจม และกินมันเป็นอาหารเย็นก็ได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมม้าจึงนอนลงเพียงช่วงสั้นๆ พวกมันยังมีระบบเฝ้าระวังพิเศษที่ม้าตัวหนึ่งจะเฝ้ายาม ในขณะที่ตัวอื่นๆงีบหลับ สมาชิกแต่ละตัวในฝูงจะสวมบทบาทเป็นม้าเฝ้าระวัง และไม่เพียงแค่ม้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงม้าลาย ช้าง ยีราฟ นกบางชนิด เช่น นกฟลามิงโก และบางครั้งแม้แต่วัวก็ยืนหลับได้นะ แต่ทำไมมนุษย์ทำไม่ได้ล่ะ หากต้องการหลับแบบนี้ ขาของคุณจะต้องอยู่ในแนวตั้ง และหัวเข่าของคุณต้องล็อกเข้าที่ได้ และคุณก็จะไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักเพื่อให้ตัวเองยืนตรง แต่ร่างกายของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำอย่างนั้น หากคุณอ่อนเพลีย คุณอาจหลับไปในขณะที่ยืนอยู่ แต่คุณก็จะตื่นทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของคุณกระแทกพื้น กล้ามเนื้อของคุณจะเริ่มค่อยๆ คลายตัวระหว่างการนอนหลับช่วงต่อไป และไม่นานหลังจากที่คุณหลับ ขาของคุณก็จะตั้งตรงไม่ได้อีกต่อไป มันเป็นคืนในฤดูหนาวที่เงียบสงบ และนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ด้านบนก็ดูเหมือนจะหลับอยู่ แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้น มนุษย์แทบจะไม่ได้ยินเลย มันเงียบมาก แต่นกฮูกได้ยิน และนั่นคือชื่อของนกชนิดนี้ มันมีการได้ยินที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งสำคัญยิ่งกว่าสายตาที่ดี ในพริบตานกก็ขยับตัว ว้าว ดูเหมือนว่าหัวของมันจะหันไปข้างหลัง นกฮูกมีความยืดหยุ่นมาก จนบิดหัวเป็นวงกลมได้เกือบเต็มวง นกเหล่านี้มีเบ้าตาคงที่ นั่นหมายความว่าลูกตาของพวกมันไม่ได้หมุน แต่ก็มีการชดเชยให้กับสิ่งนี้ นั่นคือการหันหัวได้ถึง 270 องศา ซึ่งทำได้เพราะมันเชื่อมต่อกับร่างกายด้วยวิธีที่เฉพาะเจาะจงและชาญฉลาดมาก เนื้อเยื่อและหลอดเลือดที่คอที่เชื่อมต่อกับร่างกายจะไม่ขาด พวกมันถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่น นกฮูกยังมีกระดูกสันหลังหลายท่อน ซึ่งเป็นกระดูกเล็กๆที่ประกอบขึ้นเป็นกระดูกสันหลังและคอ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้พวกมันแสดงทริคการหมุนหัวได้ ส่วนคุณมีโครงสร้างคอที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ก็ยังตอบสนองทุกความต้องการของคุณได้ มนุษย์มีดวงตาที่เป็นทรงกลมและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระไม่เหมือนกับนกฮูก คุณไม่จำเป็นต้องหมุนคอไปรอบๆ แต่ใช่ มันจะเป็นทริคในงานปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ ฉลามกอบลินว่ายน้ำอย่างไม่เร่งรีบในทะเลลึก แล้วมันก็สังเกตเห็นปลาที่ดูน่ากิน มันเริ่มเข้าใกล้ว่าที่อาหารของมันมากขึ้น แต่ปลาสังเกตเห็นนักล่าและพยายามที่จะว่ายหนี จากนั้นอย่างกับในหนังสยองขวัญ สัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าก็ยื่นกรามออกจากปากแล้วงับปลา ขากรรไกรที่น่ากลัวของฉลามกอบลินติดอยู่กับเอ็นยืดหยุ่น มันยื่นออกจากปากได้ไกลสุดถึง 7.6 เซนติเมตร ช่วยให้มันยื่นปากออกไปข้างหน้าได้เพื่อจับปลาผู้โชคร้าย ปลาหมึกหรืออะไรก็ตาม เรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ที่ได้ยินบ่อยที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือหนูชอบกินชีส เรื่องนี้เล่าต่อกันมานานมากแล้ว อาจจะตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผู้คนเริ่มรู้จักการเก็บอาหาร เนื่องจากหนูเป็นแขกประจำบ้านของเรา พวกมันมองหาอะไรที่กินได้อยู่ตลอดเวลา คนมักเก็บธัญพืชไว้ในโหลแก้ว แขวนเนื้อห้อยไว้สูงๆ แต่พอถึงคราวชีส พวกเขาเลือกที่จะวางไว้บนชั้นวางของทั่วไป ซึ่งเป็นจุดที่ผู้มาเยือนห้องเก็บอาหารอย่างหนูเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ดังนั้นพวกมันก็เลยเลือกกินชีส เพราะไม่สามารถกินอย่างอื่นที่รสชาติดีกว่าได้ยังไงล่ะ แต่ปกติแล้วหนูมักชอบกินช็อกโกแลตหรือของหวานมากกว่าชีสนะ ก็มันอร่อยนี่นา นกฟลามิงโกไม่ได้ยืนกลางน้ำด้วยขาเพียงข้างเดียว เพื่อที่จะได้ไม่เป็นหวัดหรอกนะ แต่มันคือวิธีง่ายๆ ที่พวกมันไม่ต้องเปลืองแรงต่างหาก จริงอยู่สำหรับมนุษย์เราแล้ว การยืนขาเดียวเนี่ยมันช่างเหนื่อยเหลือเกิน แต่สำหรับนกฟลามิงโกนี่คือการทรงตัวที่มั่นคงที่สุดแล้วของพวกมัน ซึ่งมีสาเหตุจากกายวิภาคอันแปลกประหลาด การยืนท่านี้ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อใดๆ ชักเริ่มอิจฉาแล้วสิ เรื่องเล่าที่แพร่หลายและเก่าแก่ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นกกระจอกเทศจะซุกหัวไว้ในดินเวลาที่มันรู้สึกกลัว ในสมัยเมื่อนานมาแล้ว นักวิจัยคิดว่านกกระจอกเทศไม่ค่อยฉลาดนัก เพราะพวกมันซ่อนแต่หัวไว้ในดิน โดยที่ไม่รู้ตัวว่าร่างกายอันใหญ่โตส่วนที่เหลือนั้นยังคงถูกมองเห็นได้ชัดเจน แต่ความจริงแล้วนกกระจอกเทศทำแบบนี้เมื่อมันต้องการกลืนกรวดและทรายเพื่อกระตุ้นระบบย่อยอาหาร หรือไม่ก็แค่กำลังพลิกไข่ที่อยู่ในรังต่างหาก และนอกจากนั้นในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้ซุกหัวไว้ในดิน แต่วางไว้ใกล้กับพื้นดินเท่านั้น ลองคิดดูสิว่าถ้าหัวจมอยู่ใต้ทรายแล้วมันจะหายใจออกได้ยังไง ไม่มีเหตุผลใดเลยที่บ่งบอกว่านกกระจอกเทศเป็นสัตว์ขี้กลัว เช่นเดียวกับสัตว์ชนิดอื่นๆ มันจะหนีทันทีถ้ารู้ว่ากำลังมีอันตราย แถมในบางสถานการณ์ มันยังต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองอีกด้วย เรียกว่าเป็นสัตว์ขี้โมโหน่าจะถูกต้องกว่า คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่วาฬสีน้ำเงินสามารถกลืนได้ นี่เรากำลังพูดถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยรู้จักบนโลกเลยนะ มันสามารถเติบโตได้ถึง 30.5 เมตร และหนักถึง 200 ตัน หัวใจของมันใหญ่พอๆกับรถยนต์ และลิ้นของมันก็หนักพอๆกับช้างเลยทีเดียว คงจินตนาการว่าวาฬสีน้ำเงินกลืนรถยนต์ ผู้คนหรือแม้แต่เรือลำเล็กๆ ได้ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่นั้นไม่เป็นความจริงเลย สิ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่มันกลืนได้จริงๆ ก็คือผลเกรปฟรุต เนื่องจากลำคอของมันมีขนาดเท่ากับจานสลัดใบเล็กๆ เท่านั้น วาฬกินปลาตัวเล็กๆ แพลงก์ตอน และสัตว์ประเภทครัสเตเชียน ดังนั้นมันจึงไม่ต้องการลำคอขนาดใหญ่ แต่ถึงอย่างไร เราก็ไม่มีทางรอดจากน้ำย่อยที่อยู่ในท้องวาฬอยู่ดี เพราะมันสามารถจัดการเราได้ภายใน 15 วินาที ซึ่งเท่ากับเวลาที่เราสามารถมีชีวิตรอดในอวกาศได้โดยไม่มีชุดอวกาศ ดังนั้นก็อย่าได้ลองเชียว อูฐไม่ได้เก็บน้ำไว้ในโหนกของมัน เรากำลังพูดถึงสัตว์ที่มีความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเป็นพิเศษ พวกมันสามารถรอดชีวิตได้จากการดื่มน้ำ 8-10 วันต่อครั้ง นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกมันมีความลับซ่อนอยู่บนหลังหรอกนะ แต่สาเหตุมีอยู่ว่าเมื่ออูฐดื่มน้ำ พวกมันจะกลืนน้ำไว้ถึง 189 ลิตรในคราวเดียว น้ำในร่างกายอูฐส่วนใหญ่คิดเป็น 30% ของน้ำหนักร่างกายมวลรวม ซึ่งนั่นคือปริมาณที่ร่างกายสามารถรับไหวเมื่อขาดน้ำ ดังนั้นแม้พวกมันจะสูญเสียน้ำในปริมาณมาก ก็สามารถดึงกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน โหนกของอูฐเป็นที่สะสมไขมัน ไม่ได้มีไว้เพื่อผลิตน้ำ การหายใจนำออกซิเจนเข้าไป จะทำให้พวกมันสูญเสียน้ำมากเกินไป เพราะน้ำจะระเหยออกทางปอด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกมันต้องใช้ไขมันเป็นแหล่งอาหารสำหรับสร้างพลังงาน ซึ่งช่วยให้พวกมันรอดชีวิตในพื้นที่แห้งแล้ง และในยามขาดน้ำ มีเรื่องเล่าว่าตัวกินมดดูดมดด้วยจมูกของมัน แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ออกไปเดินหามด แล้วใช้จมูกยาวๆไล่ดูดกินหรอกนะ ตัวกินมดมีลิ้นยาวมาก ตัวกินมดยักษ์มีลิ้นยาวได้ถึง 60 เซนติเมตร โดยมีลักษณะเหมือนเส้นสปาเกตตี้ และมีตะขอหนามกับน้ำลายเหนียวๆไว้ดักมดอยู่ทั่วลิ้น ซึ่งสามารถจับมดได้มากถึง 160 ครั้งต่อ 1 นาที นั่นหมายความว่ามันจะกินแมลงได้มากถึง 20,000 ตัวใน 1 วัน เยอะมากเลยนะ มันจะเปิดรังมดด้วยกรงเล็บ จากนั้นก็ใช้ลิ้นจัดการต่อทั้งหมด ตัวกินมดไม่มีฟัน ดังนั้นมันจึงกลืนแมลงที่จับได้ทั้งหมด ภาพยนตร์อาจทำให้คุณรู้สึกขยาดเมื่อพูดถึงไดโนเสาร์ ไม่จริงหรอกนะ ไม่ว่าจะยืนนิ่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถช่วยให้คุณรอดจากทีเร็กซ์ที่ไล่ตามคุณอย่างบ้าคลั่งได้ ว่ากันว่าราชาแห่งไดโนเสาร์ตัวนี้สายตาไม่ดี แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมองเห็นได้ชัดกว่านกอินทรีในยุคปัจจุบันซะอีก พวกมันมีประสาทสัมผัสที่ลึกล้ำและยอดเยี่ยม ซึ่งพบได้ในสัตว์ประเภทนกอินทรีและเหยี่ยวในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่ช่วยให้ทีเร็กซ์มองไม่เห็นคุณ หรือคิดว่าคุณเป็นเพียงต้นไม้ หรือสิ่งของขนาดเล็กอื่นๆ ตอนที่คุณยืนอยู่นิ่งๆ